วันนี้เรามาทำขนมเปียกปูนด้วยแป้งสำเร็จรูปกันค่ะ ไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมแป้งสำเร็จรูปเชฟจ๋า จากนั้นค่ะใส่น้ำเปล่าตามอัตราส่วนหน้าซองได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราไปขั้นตอนถัดไปกันเลย ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนค่ะ แล้วก็กรองแป้งด้วยกระชอนเล็กน้อย จากนั้นนะคะค่อยๆคน คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเนี่ยเริ่มมีความหนืดแล้วก็เงาขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอแป้งสุกได้ที่แล้วก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำแป้งที่สุกแล้วมาใส่ในตัวบีบค่ะ พอใส่จนเต็มแล้วเราก็เริ่มไปบีบเปียกปูนกันเลย นำแป้งเปียกปูนที่ได้มาบีบให้เป็นรูปดอกไม้แบบนี้ค่ะ ค่อยๆบีบนะคะ ขนาดสามารถบีบได้ตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ พอบีบจนเสร็จแล้วนำเปียกปูนที่ได้ไปพักให้ขนมเซ็ตตัวสักเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ขนมเปียกปูนด้วยแป้งสำเร็จรูปไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ทุกคนไปลองทำกันดูได้นะ